ว่ามันคงดีกว่าตอนเนี้ย
อุ๊ยนอนกอดกันด้วย <laughs> สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งพานุวัฒน์นะครับ <laughs> ที่ผมขำนี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคนพูดกับทุกคนตรงๆเลยนะครับว่าผมอะไม่พร้อมมากมากไม่พร้อมที่จะดูไม่พร้อมที่จะรับรู้ไม่พร้อมเลยมันทำใจยังไม่ได้ผมก็เลยตั้งใจว่าจะไม่ดู trailer แล้วก็ไม่ดูการโปรโมทใดๆเลยแค่ผมดูเพลงผมก็โดน spoil ไปเยอะมากๆแล้วนะเพลงรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วผมก็เลยรู้สึกว่างั้นขอไม่รับรู้อะไรเลยละกันไปดูตอนซีรีส์ปล่อยเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ล่าสุดวันนี้เขาก็เพิ่งปล่อยเป็นภาพยนตร์สั้นก่อนที่เขาจะเข้ากรุงเทพนะคือผมไม่อยากรู้ว่าผมไม่ผมไม่อยากได้รับข้อมูลใดๆเลยอ่ะเพราะไม่อยากโดน spoil อ่ะแต่ก็อ่ะโอเค <laughs> แต่ใดๆก็อย่าลืมนะครับว่าผมก็ cover เพลงรู้งี้ถ้าว่างๆฝากไปฟังกันด้วยนะครับผม <laughs> cover กับพี่กระชานะครับกับ Dad Asset Studio พร้อมนะทุกคนนะทุกคนพร้อมแหละแต่ผมไม่พร้อมเลย
มึงว่าตอนเราไปอยู่ที่นั่นน่ะมันจะเป็นยังไงวะ
ว่ามันคงดีกว่าตอนเนี้ย
อุ๊ยนอนกอดกันด้วย <laughs> เงยกอดในน้ำเสร็จก็มากอดบนเตียงต่อแล้วก็จุ๊บหน้าผากก่อนนอนด้วยแล้วสีผมก็เปลี่ยนใช่ไหมใช่นี่ตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ตอืมเข้ากรุงเทพก็ยอมผม
ว่ามันคงดีกว่าตอนเนี้ย
มึงอยากเป็นนักแสดงเหรอ
โอ้ยมีก้อย
จะทำเบื้องหน้าต้องดูเบื้องหลังก่อนเปล่า
มีนะด้วย
ตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอแล้ว
คุณโอบคุณโอบ
อเมริกาโน่เย็นสองแก้วเพิ่มสอง
ไม่ใช่เพื่อนแต่ว่าเป็นแฟนปะคะ
จะทำเบื้องหน้าต้อง รู้เบื้องหลังอะเออเอาพยักหน้าแบบนี้ยอมรับเหรอ
เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะกูจะไปอยู่บนป้ายโฆษณาแบบนี้
อ่า
มึงก็ต้องมาอยู่กับกูด้วย
เราสองคน
เรา
เราสองคนนะกูกับมึงก็ต้องไปถึงจุดนั้นด้วยกันดิวะ
เราสองคนเด้โอ้ยกำลังหวานเอ้ยน่ามีความคิด
กูไม่เหมาะกับการเป็นนักแสดงอะกูอยากย้ายภาคอะ
เอ้า
ความฝันของมึงอะ
จู่ๆก็
การได้ทำละครนะเว้ย
แฟนมึงไม่มาอยู่ด้วยเหรอ มึงดูเหงาอ่ะ
ลองนึกย้อนกลับไปถึงประสบการณ์ของเรา
อุ๊ย
ทั้งสองคนเคยมีแฟนใช่ไหม
อ้าว คือ
มันเริ่มห่างกันไปเรื่อยๆอะ
ผมสน
กูกับมันตอนนี้ก็ไม่เหมือนตอนคบกันแรกๆแล้ววะ
โอ้ยมึง
ทำไมทุกคนต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ด้วยวะ
มีสมาธิหน่อย ลืมโอเอ๋วไปซะ
กูเปลี่ยนไปแค่ไหนมึงรู้ตัวปะ แล้วถ้าจริงๆกูเป็นคนแบบเนี้ย มึงจะไม่ชอบกูแล้วงี้ปะ
กับโอ้เอ๋วอะ
อุ้ย
ดูแลกันให้ดีๆนะลูก
มึงรักกูปะ
โอ้ทำหน้าคิดด้วย อุ้ยจับมือ
เราสองคนไม่ใช่คนเดิม เหมือนวันแรกที่เรารักกันแล้วนะ
โอ้ยสัมผัสได้ถึงความฉิบหาย ความซวยกำลังจะมาเกิดแล้วทุกคน ผมไม่อยากวิเคราะห์ผมไม่อยากตีความหมายผมไม่อยาก อะไรเลยอะ <laughs> ทำใจไม่ได้แต่ดูมันก็พอจะเดาได้แล้วนะอันเนี้ยผมว่าเขาอ่ะอาจจะทำ teaser หลอกเราก็ได้นะในช่วงที่มีการย้ายสาขาหรือว่ามีการย้ายอะไรใดๆเนี่ยก่อนหน้านี้ก็จะใช้ผมดำอยู่อาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนตัวเองก็เลยตัดสินใจย้อมผมแดงการที่คนคนนึงตัดสินใจเปลี่ยนสีผมเนี่ยก็คือเปลี่ยนแปลงตัวเองแหละไม่รู้ว่าด้านไหนแหละเราจะไม่ขอ วิเคราะห์ว่าด้านไหนคือด้วยความที่ trailer เขาก็ตัดมาที่จะบอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นเป็นในๆด้วยคือมันได้หลายความหมายมากนะครับแต่ใน trailer ที่เล่าเนี่ยก็คือสื่อถึงปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นกับวัยที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงในช่วงของมหาลัยมากๆแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนฝูงที่เข้ามาสังคมใหม่ๆที่เปลี่ยนไปหน้าที่ที่เปลี่ยนการรับผิดชอบที่มันต้องเพิ่มมากขึ้นไปอีกยิ่งสังคมมหาลัยเป็นสังคมที่มันเยอะมันหลากหลายมากแล้วยิ่งตอนเราเข้าปีหนึ่งปีสองเนี่ยเป็นช่วงที่ถ้าเรายังเลือกทางตัวเองแบบชัดเจนไม่ได้มันก็จะค้นหาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเมื่อถึงจุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะเจอทางของตัวเองขึ้นปีสามมันจะเริ่มแข็งแกร่งขึ้นขึ้นปีสี่นี่คือแบบชิลแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนที่ผ่านเหตุการณ์นี้มาผมว่าทุกคนเข้าใจแล้วก็เปิดเรื่องมาแนะนำตัวละครใหม่นะมีคุณโอบมามีณด้วยผมเห็นนะเข้ามากรุงเทพใหม่ๆเนี่ยตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนสีผมเลยนะด้วยความที่มันเรียนคนละที่ด้วยอ่ะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกันด้วยอ่ะตัวนี้แหละตัวปัญหาเลยเนี่ยสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกันน่ะถ้าใจไม่สู้พอถ้าใจไม่แข็งพอนะมึงเอ้ย ความเก้าอี้เขาก็ยังคุมโทนเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินสลับกันก็โลกของพวกเขาสองคนอะนะ และใช้เพลงรู้งี้ในการประกอบตกอยู่ในความรักอยู่ในภวังค์สีมันก็เริ่มเปลี่ยนจากสีแดงกลายเป็นสีชมพูก็คือแบบสื่อเลยคนที่กำลัง in love ตกอยู่ในความรัก ชอบการคุมโทนสีของเขามากเลยเกรดสีดีมากทีม edit เก่งมากมีสีเหลืองเข้ามาด้วยนะครับหลังๆเนี่ยเห็นไหมเหลืองๆส้มๆเนี่ย <laughs> น่าจะทะเลาะกันแล้วก็กลับมาดีกันแหละไม่งั้นหัวแดงมันจะมานอนกอดกันตั้งแต่ตอนแรกได้ไงเห็นไหม เนี่ย เออชมพูนี้มันไม่ใช่ชมพูแบบชมพูอะแต่มันเป็นชมพูอมม่วงสื่อถึงอารมณ์ของคนที่แบบน่าจะเปล่าเปลี่ยวมากๆน่าจะว้าวุ่นมากๆแล้วก็น่าจะสื่อถึงคนที่กำลังแบบมีปัญหาคนที่กำลังตัดสินใจเลือกทางอะถ้าใช้ในสถานการณ์นี้นะโทนภาพและสีของภาพอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตอนนี้เริ่มทะเลาะกัน ตอนผมดำก็ยังทะเลาะกันอยู่เลยแล้วเปลี่ยนมาเป็นผมแดงก็นอนกอดกันอยู่ดีมันอาจจะจบ happy ก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมเปิดมาด้วยผมดำนอนด้วยกันแล้วก็ต่อด้วยภาพผมดำกับผมแดงนอนกอดกันแล้วก็จุ๊บหน้าผากเหมือนคืนดีกันแล้วและก็เล่ามาเรื่อยๆทะเลาะกันตอนช่วงผมดำแล้วก็กลับมาผมแดงอีกรอบหนึ่ง ใครจะไปรู้แต่นาดาวไฟจะไหม้หรือเปล่า <laughs> มันไส้จริงๆเลยไปต่อแล้วครับทุกคน Side Story
แหวว
เฮ้ย
อาทิตย์ขึ้นแล้ว
นอนด้วยกันเหรอ <laughs> หล่อนนอนด้วยกันแล้วก็กอดกัน โอ้โห
แสงสุดท้ายในภูเก็ตของกูอะ พรุ่งนี้ก็ต้องไปกรุงเทพแล้วเนี่ย พวกมึงอะ ไม่ยอมขึ้นไปกรุงเทพพร้อมกู ชัว
ไม่ยอมขึ้นไปกู
โอ้
โอ้โหโอ้โห
อือล็อกอืม
เห็นไหม
อืม
เออเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้ว
งอนดิ
คนมันยังเพิ่งจะรักกันอะเนาะ
อยากอยู่บ้านนานๆนี่นา หืม
ฮือด้วย มันไส้ โอ้โอ้โอ้ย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  เอ้ย อะไร
น้ากับโกไม่อยู่บ้านพอดีไปพังงา
นี
ทำห่มีให้กิน
ทำบะหมี่ให้กินด้วย
วันนี้วันสุดท้ายที่อยู่ภูเก็ตอะ
สว่างเนาะ โลกมันสดใสอะเนาะ
เอาจริง
มันก็เลย
กูแค่อยากใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาแบบปกติที่เราทำอะ
มีความสว่างมากแล้วก็ความชมพู นี่ก็ย้ายมาสีแดงมาสีชมพูแล้วเออก็คือเขาไม่ได้ใส่สีแดงแบบชัดเจนนะแต่ก็คือให้สื่อถึงคนที่กำลังอยู่ในความรักอยู่ก็เปลี่ยนสีชมพูนี่ก็เป็นกางเกงสีน้ำเงินมีกันและกัน
ต้องคิดถึงบ้านมากแน่เลยอะ อยากไปทุกที่ที่เคยไปเลย
กินเส้นด้วยกัน เป็นคู่อ่ะก็ใช้ตะเกียบเป็นคู่ ตะเกียบก็เป็นคู่ กินก็เป็นคู่โอ้ผมยาวแล้วมันดูหล่อขึ้นกันทุกคนเลยว่ะ
งั้นรออะไรอ่ะ
ดูดีมากเลยเฮ้ย
ไป
ไปไหน
เดี๋ยวกูจะทำให้เป็นวันธรรมดาธรรมดาที่โคตรพิเศษสำหรับมึงเลย
สปอยเพลงหรือเปล่าวันธรรมดาที่โคตรพิเศษ เธอก็จะใส่แต่ชุดสีชบาเนาะ เสื้อเนี่ย ใช่ปะ <laughs> ผมมองอะไรก็เป็นชบาหมดแล้วตอนนี้
ลุยหน่อย
โอ้โหดูดูสี หุยใส่อันนั้นด้วยอ่ะ ไอไอโบอุ้ย โห
แล้วเสื้อเนี่ยมึงจะเปิดไว้ให้ใครดูดูไม่ยอมติด
ตกใจหมด นี่นี่ห่วงห่วง
อืม
มึงแหละ
กูให้มึงดูมัน
เอ้ย
นี่
เฮ้ย โอ้โหดูดีว่ะ ถ่ายโฟโต้บุ๊กปะเนี่ย
ไง เสื้อน่ารักวะ นี่เลือกลายนานมากเลยนะ
อ๋อเลือกให้กัน
อืม น่ารักมาก
เอ๊ะน่ารักมาก เฮ้ยมันใจ
อย่างนี้ต้องให้รางวัลหน่อยแหละ นี่
อะไร
มาใกล้
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย เขาเปิดเผยแล้ว เขาเป็นแฟนกันนะเนาะ
ๆอยากได้ข้างนี้หรือว่าข้างนี้ หรือว่าข้างนี้
เป็นเหี้ยอะไร
เออเป็นเหี้ย
ทำไมอ่ะไม่น่ารักหรอ
ไม่น่ารักหรอกค่ะ
ก็แฟนเขาสวีทกันเขาทำอย่างนี้นั่นแหละ นะต้องเตะนะ
ตอนตี ตายกูตายกูตายบ้าบ้าที่สุด จุ๊บแบบเปิดเผย ต้องไว้ผมยังไงถึงจะได้ทรงนี้เนี่ย
โอ้ย โอ้ยไม่เอาเขินอ่ะ ไม่ค่ะ
อะไรอ่ะ
เขิน
ไหนบอกว่าอยากทำวันนี้ให้เป็นวันพิเศษไง
ก็มันเขินอ่ะ
อ่อยเต็มที่
อืมอ่าอ่าอ่า
เขิน
ติดไว้หนึ่งอย่างนะ วันนี้ต้องทำด้วย
มีติดไว้หนึ่งอย่าง
เชี่ย
มองดีๆมันก็คือเสื้อลายเดียวกันที่ ก็คือเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่มันต่อรวมกันแล้วมันก็กลายเป็นภาพหนึ่งอะทุกคน นึกภาพออกปะเนี่ยทั้งเสื้อแล้วก็มันเหมือนมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อเข้ากันแล้วอะเข้าล็อกกันแล้วอะ เออมันคือภาพภาพหนึ่งอะที่อยู่ร่วมกัน แล้วพอดีพอดี ดี <laughs> มีสีเขียวๆมาด้วย
เลขเดียวกันเลยอ่ะ
สิ่งใดเคยชื่นมื่นกลับจางหาย
จางหายแล้ว ได้เลขเดียวกันด้วย
อย่าคิดมากนะ
นี่ไงสปอยเป็นในใน
เรื่องความรักเขาก็บอกว่าโอเคอยู่นะ
คืนมือชื่นมื่นกับจางหาย อาจจะเป็นการเรียน โอ๊ย อะไรถูกปิดกั้นระหว่างเราสองคน มีบางอย่างมากีดกั้นเราหรือเปล่า
ผ่านตรงนี้ทุกวันอะ แต่ไม่เคยสังเกตเลยว่ากลายเป็นบ้านคนไปแล้วอะ
เป็นช่องว่างระหว่างกันนะเมื่อกี้ เธอสปอยอ่ะเนี่ยขึ้นในหัวผมพอมันได้อะไรมาแล้วผมก็จะคิดต่อไปเรื่อยกลายเป็นว่าแบบโดน spoil ว่าเอ้ยฉากเนี้ยบอกไปในว่ามีช่องว่างระหว่างกันไปแล้วอ่ะ มันไม่เต็มอ่ะ มันเป็นรูอ่ะแต่เขาก็ยืนอยู่ด้วยกันอ่ะนะอืมอืมอย่าไปคิดอะไรมากเลยดูต่อดูต่อ คิดสกาย เป็นชื่อทะเลโอ้ยนี่ก็ปิดแล้ว เขียวเด่นมากนะ เขียวเด่นมากนะทุกคนสังเกตสีนะสีเขียวมันเด่นขึ้นมากกว่าเมื่อตอนซีรีส์อีก เด่นขึ้นมาเยอะมาก เธอเธอเพิ่มสีเขียวเข้ามาแล้ว มีอะไรหรือเปล่า
ไปเล่นน้ำกัน เร็ว เร็ว
เขียวเหลือง
เป็นไงบ้างโอเคขึ้นยัง
เขียวเหลืองแดงฟ้า น่ะเห็นปะกางเกงเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วเนี่ยแล้วก็มีส่วนประกอบอื่นๆที่เป็นสีเหลืองเข้ามาด้วยแต่ก็มีสีแดงอยู่แล้วก็มีสีฟ้าอยู่ สามสี่สีนะตอนเนี้ย มึงเอาแล้วไม่อยากจะคิด
โอเค
น้ำกระป๋อง
แต่ยังเสียดายอยู่เลยอะ
น้ำอะไร
เราจะไม่ได้ไปหาดเงียบๆของเราแล้วอะ
ออกไปหาดเงียบๆชื่อหาดเงียบๆ
นี่ขนาดยังไม่ได้ย้ายไปอยู่กรุงเทพเลยเนี่ย คำทำนายก็เริ่มจะเป็นจริงแล้ว ภูหนานก็ปิด หาดก็ปิด
สร้อยดีนะ
นี่กลับมาภูเก็ตอีกทีอ่ะอาจจะมีอะไรเปลี่ยนไปอีกเยอะเลยก็ได้นะเว้ย
ขาวฟ้า
ถึงตอนนั้น มันเป็นไงก็ต้องเป็นอะเนาะ
เศร้าใจ เป็นการผมเปียกที่ดูดีมาก เปียกยังให้ดูดีขนาดนั้น เออเดินจับมือ ไม่อยากจะคิดไปเองว่ะแต่สีเขียวสีเหลืองมันเด่นจริงเด่นแบบเด่นมากอะเด่นเกินไป ชัดเกินไป นี่ไง <laughs> ทุกคน ไม่พูดไม่เอาดีกว่าช่างมันบาดไปบาดไป ฝรั่งก็นอนอาบแดดใส่ ไม่ใช่ฝรั่ง เออใส่เสื้อสีแดงอะเนาะ เขา <coughs> เออกอดกัน ก็กอดแบบเปิดเผยแล้วนะ เห็นไหมปล่อยเนื้อปล่อยตัวถอดเสื้อพงถอดเสื้อผ้าเปิดเผยมีกันและกัน ก็รักกันแล้วแหละ ยอมรับกันได้แหละ ผมก็ดีใจด้วยนะครับกับพวกคุณทั้งสองนะครับ สายตาก็คือกลัวอยู่เนาะกลัวการเปลี่ยนแปลง เอานี่ไง ร้องไห้เลย ก็ไม่อยากเสียเขาไปอ่ะเนาะ นี่คือไม่อยากเสียเลยอ่ะ เตะใส่กางเกงสีเขียวคืออะไรวะ มีการเปลี่ยนแปลงมีการเติบโตอย่างนี้หรือเปล่าจะเล่าแบบนั้นเปล่า ศาลเจ้าแม่ทับทิม <laughs> หัวยังเปียกอยู่เลย Apple ใช่ไหม ใช่
พระอาทิตย์ตกดินแล้วใช่ไหม ภูเก็ตของกูอะกำลังจะไปแล้วนะ
พระอาทิตย์ตกดินครั้งสุดท้ายของภูเก็ตกำลังจะไปแล้ว นอกจากพระอาทิตย์แล้วก็คือตัวของโอเอ๋วด้วย โอเอ๋วในซีรีส์เมื่อ part ที่หนึ่งตัวโอเอ๋วสื่อถึงพระอาทิตย์ด้วยนะ เป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปยตัวเขากำลังจะไปแล้ว นี่ไงเต๋ก็มอง
กูรักมึงนะ
เออ ตกใจเลย <laughs> ถ่ายไปด้วย
ก็กูอยากให้วันนี้เป็นวันพิเศษของมึงไง แล้วกูก็ไม่เคยบอกมึงสักครั้งเลย
ตกใจเลย ดีใจไหมเนี่ยหรือไง
อืม
อ่าดีใจ
กูก็รักมึงเหมือนกัน
คนหนึ่งหน้าตามีความสุขอีกคนหนึ่งหน้าตาแบบกำลัง เนี่ยมีความสุขมากความสุขกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันแต่คนเนี้ยกลัวอนาคตมากเอ้ยโอ้ตายแล้ว ด้วยคำทำนายเนาะเขาแอบจะมีแอบจะคิดบ้าง หลาดใหญ่ ข้างหน้าร้านกาแฟอร่อยมากนะทุกคนเมื่อกี้ทุกคนจำได้ไหมสีม่วงสีม่วงก็ยังอยู่นะดอกกุหลาบที่เป็นสีม่วงอาจจะพูดถึงผู้หญิงคนเก่าหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นก็ได้นะครับหรือสิ่งที่กำลังเปลี่ยนไปก็ได้สีม่วงมันพูดถึงการที่แบบเจริญเติบโตแล้วกำลังเปลี่ยนแล้วกำลังว้าวุ่นกำลังวุ่นวายมันตีความหมายได้เยอะมากนะครับความรักที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็ได้และสีแดงก็ยังคุมโทนอยู่แล้วมีสีเหลืองเข้ามาสีเหลืองออกโทนส้มๆหน่อยอาจจะเป็นตัวละครใหม่หรืออาจจะเป็นความสดใสก็ได้ที่เกิดขึ้นสีเขียวตัวละครใหม่แน่นอนนะ แน่นอนเพราะว่ามีสปอนเซอร์ by Oppo <laughs> ก็ต้องมีสีเขียวและสีน้ำเงินก็ยังคงมีอยู่นะครับเป็นแจกันที่เอาไว้ใส่ดอกกุหลาบใส่ความรัก เต๋ โอเอลสี่สีนะที่เด่นมากใน part สองอ่ะ เขาก็เลย spoil ไว้อย่างหน้าต่างกันนั้นน่ะ ที่เป็นหน้าต่างสีเขียวตอนแรก ไฟก็เขียว ผ่านแล้วนี่ไงสื่อว่าผ่านแล้วเส้นทางมันเปิดแล้วโอ้นั่งตั้งแต่กลาง พระอาทิตย์ตก
หมดวันแล้วอะ
ไม่ยอมไปไหนมานั่งดูวิวกัน
ไม่มีพระอาทิตย์ให้ดูแล้วอะ
มีพระอาทิตย์ที่ดูแล้ว
ก็ไปดูพระจันทร์กันต่อ
เน่ ดูพระจันทร์ ก็ไปดูเขาแหละ
แล้วไปไหนต่ออะ
ไปห้องกู ขึ้นห้อง
ก็ไปนั่งเล่นรีสอร์ทบ้านมึงไหมล่ะ
<laughs>
กูจะได้ไปส่งมึงด้วย
เฮ้ยร้อน <laughs> ร้อน นี่หอมแก้มแล้วเรียบร้อย เป็นวันพิเศษแล้วไหมล่ะ วันธรรมดาที่พิเศษ
ก็วันนี้ที่ติดไว้หนึ่งอย่างไง
นี่ไง เหมือนดูมวยเลยเนี่ยเชียร์เอาเชียร์เอา
ชอบใจ
<laughs> ชอบใจ
ไป
ไฟติดพอดีนะครับ กำลังเริ่มต้นแล้วเส้นทางใหม่ออกเดินทางแล้ว ว้าว นารุเบตกูโน เอ้ยผู้กำกับยังคนเดิมอยู่นะครับเป็น side story ผู้กำกับคนเดิมอยู่ part สองนะครับมีการเปลี่ยนผู้กำกับนะครับเป็นการเล่าเรื่องอีกมุมนึงนะครับที่มีการเติบโตขึ้นนะครับก็ได้ผู้กำกับที่ ชื่อว่าอะไรผมลืมผมขอโทษด้วย ผมลืมจริง แต่ผมจำผลงานได้เป็นผู้กำกับที่กำกับเรื่อง เรื่องเรื่องอะไรวะ เรื่องอะไรวะ ที่นักแสดงหลายๆคนนะผู้ชายของนาดาวเรือได้แล่นและออกจากฝั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นเรือที่ขับมอไซค์ออกไปนะครับเมื่อกี้เตรียมตัวให้พร้อมแล้วทุกคนอาทิตย์หน้าก็จะได้รับชมกันแบบเต็มๆแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามมาให้มันทันเวลานะครับ <laughs> เออถ้าผมไม่ช็อกตายกับเนื้อเรื่องไปก่อนนะหวังว่าวันนี้ทุกคนน่าจะได้ประโยชน์นะครับไปชมซีรีส์เรื่องนี้กันเยอะๆนะครับอยากจะเชิญชวนทุกคนมาดูกันเพราะว่าอันนี้ก็เป็นซีรีส์ที่น้ำดีมากๆนะครับ part หนึ่งทำไว้ดีมาก part สองเนี่ย วุ่นวายแน่ๆต้องมีอาจจะมีร้องไห้หรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ว่าจะมีเรื่องพ่อเรื่องแม่เข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ผมน้ำตาแตกอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองนะครับ I promise you the moon ไปดูพระจันทร์ไปดูพระจันทร์ไหม part สองนี่ผมว่างานหนักของโอเอ๋วแน่ๆก็เป็นกำลังใจให้นะโอเอ๋วนะ <laughs> สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูจบครับบ๊ายบาย